เอาใจแฟนคลับที่รอคอยหนุ่มเจมส์มากับผลงานใช่แล้วฝ้ายนี่เอง
คือเธอนี่เอง
หลังจากที่ละครจบไปแต่ความฟินความจิ้นนี่คือยังไม่จบไงอยากจะเห็นเรื่องราวว่าชีวิตของคุณหมอวัดในสมัยเป็นนักศึกษาแพทย์เขาต้องเตรียมตัวอะไรยังไง
ยังไม่จบอีก
แล้วก็มีความรักในวัยเรียนหรือเปล่า
หรือว่าเขาต้องมีแรงบันดาลใจที่ทำให้ตัวเขานี่อยากจะโตมาเป็นคุณหมอคนเก่งนะครับกับละครการกุศลครับเรื่อง
ใช่ ค่ะ
รองเท้าข้างสุดท้ายจากมูลนิธิรามาธิบดีนะครับซึ่งงานนี้จะนำเสนอ part ชีวิตของหมอวัดหรือว่าเจมส์มา
อืม ค่ะ
สมัยที่ยังเป็นนักเรียนหมอถูกไหมครับว่า
ใช่แล้ว
ตอนนั้นเนี่ยต้องเรียนอะไรแล้วไปหลงรักใครบางคนหนึ่งทำให้เกิดเรื่องราวรองเท้าข้างสุดท้าย
และครั้งนี้จะกลับมาเจอกับบทบาทของนางเอกสาวคนสวยของเราน้องเดียนาฟลีโปนั่นเองนะคะซึ่ง
ครับ
แฟนๆ จะได้ติดตามกันทางช่อง 3 Family ช่องเรานี่แหละ ในวันที่ 30 กรกฎาคมนี้นะคะในรายการ
ครับ
1 น้ำใจล้านคำขอบคุณ
ซึ่งแน่นอนครับเป็นการขอบคุณนะครับหลายๆท่านที่อยากจะร่วมในการสนับสนุนและก็มอบให้กับมูลนิธิรามาธิบดี
ค่ะ อืม
ถ้าไงก็ฝากลองติดตามกันนะครับย้ำอีกทีเนาะวันที่30กรกฎาคมนี้
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ตั้งแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไปจนถึง 5 ทุ่มนั่นเองนะคะ
แล้วจากว่ามีการให้ร่วมกันบริจาคก็สามารถทำได้เหมือนกัน
2 ชั่วโมงเต็มๆร่วมทำบุญกันด้วย
ทั้งหมดนี้ก็เพื่อมูลนิธิรามาธิบดีนั่นเองนะครับ
ค่ะ
เรามาดูกันคือเป็น part หมอวัดสมัยเด็กๆใช่ไหม
อืม นั่นน่ะสิ หลาย ๆ คนอยากเห็นเหมือนกันนะว่ากว่าจะมาเป็นคุณหมอได้จริง ๆ เนี่ย มันต้องแบบผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้างต้องเรียนอะไรยังไง
แล้วทำไมต้องวิ่งแบบเหยียบส้น <laughs> รองเท้ามันเลยหลุด
<laughs> นั่นน่ะสิ ก็เลยเป็นข้างสุดท้ายหรือยังไง มันน่าจะมีเรื่องราวอยู่
นั่นสิ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ
ค่ะ
30 กรกฎาคมนี้หรือเสาร์นี้แล้วนะครับ
ติดตามกัน